สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen Channel by คุณแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมา พูดคุยกันถึงในเรื่องของใบอะไรนะที่อยู่ตรงนี้นะหมอพีเขาเรียกใบอะไรนะคะ
แท็ก ครับ แท็กหูอะ
แท็กหูนะคะแท็กหูนี้มีความสำคัญอย่างไรบ่งบอกถึงอะไรทำไมต้องติด แล้วพันธุกรรมไหนบ้างที่ติดได้เดี๋ยววันนี้นะคะหมอพีจะมาตอบโจทย์นะคะสำหรับคำถามของคุณแหม่มวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ฮะ ครับ
สวัสดีค่ะหมอพีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็มาเจอคลิปดีๆนะครับสำหรับเรื่องแท็กหูนะครับก็
ค่ะ
สำหรับแท็กหูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ใช้ในการบ่งบอกว่าวัวตัวเนี้ยพ่อเขาชื่ออะไรนะครับวันเกิดวันที่เท่าไหร่แม่เขาชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการบอกข้อมูลคร่าวๆนะฮะเป็นเหมือนว่าเป็นสรุปของวัวตัวเนี้ย มีพันธุกรรมอะไรบ้างนะครับก็ดังนั้น
ค่ะ
จะมาให้ดูตั้งแต่แรกเลยพี่คมมาด้านนี้ก็ได้
มาทางนี้มาทางนี้
นะครับ นี่ จะเข้าใจมากกว่านะฮะ
ค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวเราไปดูตรงเบอร์ก่อนหมอพีตรงแท็กหูเขานี่สิไปสีอะไรนะสีเหลือง
ครับ ฮะ สีเหลืองนะฮะ
บางทีเห็นมีบางฟาร์มใช้เป็นสีส้มก็ได้ใช่ไหมคะหมอพี
ก็ได้ฮะสีอะไรก็ได้ที่เรา จะเห็นได้ชัดนะครับก็อย่างวัวเนี่ยวัวเลือดร้อยเนี่ยผมก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัวลูกผสมผมจะใช้เป็นสีส้มนะครับ
อ๋อเราใช้เป็นแทนสัญลักษณ์
ใช่ ใช่เป็นสัญลักษณ์นะครับดังนั้นการที่ทำไมต้องอยู่ด้านซ้าย
ค่ะ อ๋อต้องอยู่ด้านซ้ายด้วย
เคยสังเกตไหม
ค่ะ
อันนี้สำหรับฟาร์มผมนะครับที่มันต้องอยู่ด้านซ้ายเพราะว่า
ค่ะ
เราตีเบอร์ฟาร์มผมอะตีเบอร์ด้านขวา
อ๋อดูนะคะท่านผู้ชม
ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นเทคนิคว่าทำไมผมติดด้านซ้าย
ดู นี่
เราตีเบอร์ด้านขวาดังนั้นโดยธรรมชาติของวัวเนี่ยเวลาที่เรายืนดูเรารู้ละวัว YZ 888/1 นะครับแต่ถ้าแท็กหูอยู่ด้านขวา
ค่ะ
เรามองไม่เห็นเพราะวัวมันจะต้องหันมามองหน้าเรา
อ๋อ อ๋อ
นะฮะแต่สมมติมันเดินอยู่แล้วเดี๋ยวมันหันโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าวัวมันเห็นเราเดินเข้าไปเนี่ยมันก็จะหันมามองเรานะครับพอมันหันมามองเราปุ๊บ
ค่ะ
อย่างเงี้ย มันก็จะเห็นเลข อย่างนี้
คืออยู่ฝั่งนู้น
ใช่
คือเราเนี่ยถ้าเป็นฝั่งของขวาฝั่งนี้
ครับ
จะเป็นสมมติเขาจะเป็นตีแบนตีเบอร์
ตีเบอร์ ใช่ครับ
แต่สำหรับแท็กหูเราจะต้องติดฝั่งนู้น
ด้านซ้ายเพราะว่าวัวมันจะหันหน้าให้เราแล้วเราก็จะเห็น
มันจะเห็น
ใช่
ได้ง่ายนะคะเดี๋ยวหมอพี่อธิบาย
ใช่
ตัวหนังสือตัวเลขบนแท็กหูของเขาหน่อยค่ะว่า
ครับ
เขาต้องอ่านกันยังไงบางคนยังอ่านไม่เป็นเลยนะคะ
ฮะ ก็ สำหรับตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ของผมเนี่ยเดี๋ยวนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวค่อยๆอ้าว
ของผมเนี่ย YZ115 นะครับ
ค่ะข้างบนสุดเลยแถวที่หนึ่ง
ก็คือมันจะมี 3บรรทัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันแรกสุดเนี่ยผมจะเอาเป็นเบอร์ของแม่
แม่วัว
วัว ของเจ้าตัวเนี้ยชื่ออะไรก็คือ
ค่ะ ค่ะ
YZ115 นะครับ
ค่ะ
บรรทัดกลางเนี่ยจะเป็นเบอร์พ่อ
เบอร์พ่อ
ใช่ครับ
พ่อพันธุ์นั้น
พ่อพันธุ์ของเจ้าตัวนี้
ค่ะ
ใช่ก็คือ HK 920 Architecto
อาร์ติเทคโต
ใช่ครับแล้วบรรทัดสุดท้ายจะเป็นวันเกิด
วันเกิดของตัววัวนี้
ของตัววัวตัวนี้ใช่
อ๋อจะบ่งบอกถึงวันปีเกิดเขาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ข้อมูล3อย่างนี้ก็เพียงพอในการสรุปลงแท็กหูอันนี้แหละนี่
อ่า เป็นพูดง่ายๆคือตัวสรุปย่อ
ใช่ครับใช่
รองจากใบเพชรดีกรีของเขาใช่ไหมคะก็คือสรุปคือถ้าใครเห็นเนี่ยวัวตัวนี้อ่านดูแค่แท็กหูใบหูนี่ก็สามารถรู้
ใช่ครับใช่ใช่ รู้ข้อมูลใช่ครับ
รายละเอียดเขาได้เลย นั่นนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะนี่ก็คือประโยชน์ของใบแท็กหู
ใช่ แท็กหู
นะคะว่าบางคนถามว่าพันธุกรรมอื่นทำได้ไหมคะหมอพีคะ
พันธุกรรมอื่นก็ทำได้ครับ
ค่ะทำได้เหมือนกัน
ได้ทุกพันธุ์นะครับ
ไว้เป็น
มันเป็นส่วนที่ช่วยในการจัดการของเรานะครับ
อ๋อ
ว่าตัวนี้คือตัวนี้และ คือจะทำให้เราไม่สับสนในการทำฟาร์มเพราะว่าอย่างผมเนี่ยมีวัวเยอะเนี่ยเราไม่สามารถจำได้หมดหรอกการใช้แท็กหู
ค่ะ
ก็ช่วยทำให้จำได้ง่ายขึ้นแล้วก็วัวก็ไม่ช้ำแทนที่เราไปตีเบอร์ทุกตัวในลูกผสม
ค่ะ
เราเปลี่ยนมาใส่แท็กหูเราก็จำได้แล้ว
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะประโยชน์ของแท็กหูอยู่ตรงนี้เอง
ใช่ ฮะ
แล้วก็จำเป็นต้องทำเพราะว่ามันง่ายกับการ จัดระบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ในเรื่องลำดับด้วยลำดับตัววัวนี่เกี่ยวไหมคะหมอพีคะหรือไม่เกี่ยว
ใช่ครับ แล้วแต่ แล้วไม่เกี่ยวฮะแล้วแต่การจัดการของฟาร์มนั้นๆใช่ ของ
คือเอาง่ายๆคือทำเพื่อความเข้าใจของเจ้าของฟาร์ม
ใช่ครับใช่
ของการจัดการฟาร์ม
คือเหมือนเรามีอีใบเนี่ยก็เหมือนเป็นกระดาษเอาไว้ติดตัววัวแทนที่เราจะต้องไปตีเบอร์
ค่ะ
ให้ข้อมูลมันทุกตัวเงี้ย
ค่ะ
เราเอาเหมือนเขียนกระดาษมาติดไว้เฉยๆครับ
เป็นย่อๆเข้ามาเพื่อจะให้อ่านเขาได้เร็วแล้วก็เข้าใจมากง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
หาตัววัวได้มากขึ้นเราจะเริ่มเจาะได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเริ่มทำใบหูอ่ะ
ผมเจาะตั้งแต่วันที่คลอดเลย
อ๋อคลอดเลย
เพราะเราก็จะได้ไม่ต้องมาเอ้ยตัวนี้ลูกใครตัวนี้ลูกใครตั้งแต่ ใช่
อ๋อเราจะได้ไม่ต้องมาสับสนเพราะว่าอย่างหมอพีนี่วัวคลอดแต่ละวันนี้มันก็หลายตัวอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะจำได้แต่ถ้าทำตัวนี้ก็คือเจาะเลย
พอ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเจาะ
แล้วจุดที่เจาะล่ะคะหมอพีจุดที่เราจะติดใบหูให้เขาใบแท็กหูให้เขา
ก็ มันจะมีเส้นเลือดพาดอยู่เราจะติดตรงกลางนั่นแหละครับเราก็พยายามหาจุดที่ไม่มีเส้นเลือดแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วยิงแล้วก็คือถือว่าเจาะได้เลยทำได้เลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
แต่มันจะมีตัวหนีบหูนะครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่เอาเหล็กแทงไปเลยนะฮะมันจะมีตัวอุปกรณ์ของมันที่เป็นใช้ในการเจาะหูอยู่นะครับ
<laughs> อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนเป็นกรรไกรแป๊ก
ค่ะ
อ่าแล้วมันก็จะทำให้ติด
ง่ายๆคือแป๊กก็คือเจาะไปเลยรอบเดียว
ใช่ครับเหมือนแม็กเหมือนแม็กใช่
มันก็จะไปนี้ อย่าพยายามให้โดนเส้นเลือดก็พอ
ใช่ครับใช่
ค่ะเพราะว่าในตรงหูเนี่ยมันก็ต้องมีเส้นเลือดอยู่แล้วหมอพีเนาะ
ใช่ครับใช่
ค่ะเราก็พยายามดูบางคนก็ถ้าทำไม่เป็นก็ให้หมอก็ได้เนาะ
ให้หมอมาทำดีกว่า
ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญดีกว่าเนาะเขาจะได้ไม่ต้องพลาด
ใช่ครับใช่ฮะ ใช่ฮะ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็คือความสำคัญนะคะของใบแท็กหูนะคะ
ครับ
ซึ่งที่อย่างหมอพีบอกนะคะมันเป็น คือเรียกว่าง่ายๆคือใบประวัติของเขาอะเนาะหมอพีเนาะ
ครับใช่ครับ
ฉบับย่อฉบับย่อนะคะรวมไปถึงสัญลักษณ์เราจะใช้สีไหนนั้นไม่สำคัญใช่ไหมคะหมอพีสีเหลืองสีส้ม
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ใช่ ใช่
สีเขียวอะไรเห็น
อยู่ที่เราชอบเลยสีชมพูก็ได้
อยู่ที่เราชอบเลย สีชมพูก็ได้
<laughs>
อ๋อไม่ต้องแยกใช่ไหมคะว่าสมมุติว่าบางฟาร์มบอกว่าบางฟาร์มเห็นติดเป็นสีชมพูหรือ
ฮะ
สีส้มอย่างเงี้ยมัน
อย่างฟาร์ม
โมเอฟไหม
อย่างฟาร์มใหญ่ๆบางฟาร์มเนี่ยตัวไหนที่เขาไม่ขายเขาติดแท็กเขียวอะไรอย่างนี้
อ๋อ่แท็กเขียวคือดูง่ายๆเลยเขาไม่ขาย
ใช ใช่เป็น แบบไม่ขายอะไรเงี้ย มันใช้ได้หลายอย่างมันแล้วแต่เราเลือกว่าเราจะให้แท็กหูตัวเนี้ยหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ การตีเบอร์ก็เหมือนกันตีเบอร์ก็สำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การตีเบอร์สำคัญอย่างไรคะหมอพี
การตีเบอร์ก็สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการบอกถึงแบรนด์ของเรานะครับ
อือฮึ
แล้วก็เป็นการตีเบอร์มันไม่เหมือนแท็กหูแท็กหูมันยังหลุดได้แต่ตีเบอร์เนี่ยมันจะอยู่กับเขาไปตลอด
ค่ะ
ใช่
อย่างตัวนี้ก็ตีเบอร์แบรนด์ของเรา
ใช่ครับ
อย่างทุกฟาร์มเขาก็ต้องตีเบอร์แบรนด์ของเราแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วตัวข้างล่างนะคะตัวหนังสือข้างล่าง
ตัวข้างล่างก็แล้วแต่ครับอย่างวัวประกวดเนี่ยแล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบเลย
<laughs> ใช่แต่ของผมเนี่ยจะเรียงเป็นลำดับที่ของปีนั้นๆเช่นตัวที่100ไม่ใช่ของปีนั้นๆคือผมก็จะเรียงไปเรื่อยๆว่าฟาร์มเราเนี่ยสามารถผลิตวัวได้แล้วกี่ตัว ใช่
คือเลขก็จะรันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่
ตามจำนวนวัวที่คลอดมาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นวัวประกวดก็คือ
แล้วแต่ความชอบ
เอาเลขสวยเอาเลขอะไรที่เป็นมงคลเนาะหมอพี่เนาะเราได้ชอบนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นประโยชน์ของการ
ใช่ ใช่ฮะใช่
ตีเบอร์แล้วก็รวมไปถึงการ แท็กใบทำใบแท็กหูเนาะหมอพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
ก็มีประโยชน์อย่างไรหลายคนถามเข้ามานี่นะคะวันนี้หมอพีได้มาตอบโจทย์ให้กับท่านผู้ชม
ฮะ ครับ
ได้ชมแล้วก็ได้ดูกันแล้วเนาะว่าทำยังไงแล้วทำไมต้องติดข้างซ้ายแล้วทำไมต้องตีเบอร์ข้างขวานี่หมอพีก็แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบและตอบโจทย์ให้ทราบแล้ว
ฮะ ครับ ใช่ฮะ ข้างขวาที่ตีเบอร์ข้างขวาเพราะเวลาที่ไปเดินในสนามเนี่ย กรรมการเขาจะยืนอยู่ตรงกลางวัวมันจะเดินวนรอบ
อ๋อเขาจะโชว์เบอร์เขาอยู่ข้างข่วา
แล้วมันจะโชว์ตูดด้านขวา ใช ใช่
คือทำเป็นสัญลักษณ์ให้กรรมการได้เห็นเบอร์
ให้กรรมการรู้ว่าวัวตัวเนี้ยเบอร์อะไรเบอร์อะไรใช่
เบอร์อะไรแบรนด์ไหนใช่ไหมคะอ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าการตีเบอร์นี้มันต้องมีที่ไปที่มานะคะก็อย่างที่บอกนะคะหมอพี่บอกแล้วว่าตีต้องตีทางนู้นเพื่อจะให้กรรมการก็คือไม่จำเป็นต้องไปประกวดเหมือนกันก็ต้องตีข้างนู้นเหมือนกันเหรอคะหมอพี
ใช่ครับใช่ ฮะ ก็ไม่จำเป็นฮะตีด้านซ้ายได้เหมือนกันนะครับบางแบรนด์ก็ตีด้านซ้ายอยู่ที่เราชอบแต่โดยส่วนมากเขาจะตีด้านขวาเพราะว่าเวลาลงสนามเนี่ยคนก็จะได้เห็นทั่วสนามด้วยนะ
อ๋อ อือฮึ แต่ว่าการตีนี่ไม่จำกัดไม่ fix ไม่มีความแน่นอนว่าต้องตี
ใช่ครับไม่ fix ไม่ fix ไม่ fix
ข้างซ้ายข้างขวานะไม่จำเป็น
ใช่ใช่ไม่มีผิดมีถูกเลยเรื่องนี้ใช่ไม่มีกฎ
อ๋อมีผิดมีถูกเลยค่ะก็คือแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะหลายคนที่ถามกันเข้ามาการอ่านใบแท็กหูถ้าอ่านยังไง
ครับ
แถวที่1คืออะไรแถวที่2คืออะไรแถวที่3คืออะไร
นะ
วันนี้หมอพีมาตอบโจทย์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหมอพีนะคะขอบคุณที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม